มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวพันกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ Operation BIM นะครับ มาฟังคำตอบของเรานะครับ จากท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับน้องป
สวัสดีค่
ะ
า
ะ
วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคเบาหวานครับอาจารย์
ค่ะ
โรคยอดฮิตสำหรับคนไทยเลยนะฮะ
ค่ะ
เบาหวานมีกี่ประเภทอ่ะวันนี้เราจะมาย้ำกันอีกที มีสาเหตุจากอะไรแล้วอาการมันจะเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ เบาหวานนี่ก็ เป็นความผิดปกติชนิดหนึ่ง
ครับ
ที่ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้ได้นะคะก็จะทำให้น้ำตาลเนี่ยในเลือดสูงขึ้น
อือหือ ครับ
ซึ่งสาเหตุก็อาจจะเกิดมาจาก ร่างกายขาดฮอร์โมนชนิดหนึ่งก็คืออินซูลิน นั่นก็คือเบต้าเซลล์ของตับอ่อนเนี่ย มันอาจจะสร้างอินซูลินไม่ได้ นะฮะแต่อีกแบบหนึ่งก็คือเกิดจากระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
มันไปทำลาย เซลล์เบต้าเซลล์
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำให้เซลล์เสียไปอินซูลินก็หลั่งน้อยลงหรือไม่มี
อืม อือหือ
หรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่าอาจจะเกิดจากการที่ เซลล์ ตัวรับที่เซลล์ตัวรับของอินซูลินที่เซลล์มันเกิดดื้อต่ออินซูลิน
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้สาเหตุเนี่ย เราก็ยังไม่ทราบแน่นอนแต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะไปปิดประตูตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่อินซูลินจะไปจับอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้อินซูลินทำงานไม่ได้เพราะอินซูลินนี่เป็นตัวนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์
อืม อือฮึ ครับ คือก็หลายสาเหตุ ครับ แล้วแล้วแล้วสามารถวินิจฉัยได้ไหมฮะ ในทางการแพทย์
ทางการแพทย์เขาบอกได้ค่ะ
อืม
ก็เขาก็จะมีการ
ว่าเป็นประเภทไหน
ทดสอบคือโดยปกติแล้วถ้าเป็นเบาหวานประเภทที่หนึ่งเนี่ยก็คือการขาดอินซูลิน
ครับ อือฮึ
เบต้าเซลล์สร้างอินซูลินไม่ได้อันนี้เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันเลยนะฮะ
ครับ
ก็มักจะเป็นกับเด็ก
อืม
ๆแต่ว่าถ้ามาเป็นตอนอายุเยอะๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเบาหวานประเภทที่สอง
คือดื้อ
ก็คือมันอาจจะเบต้าเซลล์เสื่อมลง
อ๋อ
แล้วก็สร้างอินซูลินน้อยลงหรือเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน
อือฮึ อือฮึ
นะฮะ
แล้วมันจะมีมีสาเหตุจากเกี่ยวกับเรื่องของการบริโภคคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลสูงด้วยไหมฮะ
ด้วยค่ะอันนี้ก็ อันนี้เราถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเลยสำหรับคนที่บริโภค คาร์โบไฮเดรตเยอะๆแล้วก็แบบน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะคะคนอ้วนก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดโรคเบาหวานได้
อืม อือฮึ อืม คือที่บอกว่าเป็นเบาหวานหลายคนอาจจะบอกว่าทั้งๆที่ไม่ได้ทานหวาน
ค่ะ
แต่รับประทานคาร์โบไฮเดรตก็คือพวกแป้งทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในร่างกาย
ข้าว อืม แอลกอฮอล์ด้วยด้วยไหมใช่ไหมฮะอาจารย์
แอลกอฮอล์เป็นตัวเสริมมากกว่า
อืมอืมอืม
นะคะ บุหรี่ก็เป็นตัวเสริม
อืมแล้วน้ำตาลในเลือดพอสูง
อืม
ค่ะ
มันจะส่งผลอะไรฮะอาจารย์
มันก็ส่งผลหลายอย่างโดยเฉพาะต่อหลอดเลือดเล็กๆนะคะ
ครับ
เนื่องจากน้ำตาลเนี่ยมันเข้าสู่เซลล์ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ไปตามหลอดเลือด
ครับ
มันก็จะแทรกเข้าไปอยู่ตามผนังหลอดเลือด
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดก็เสียไปผนังหลอดเลือดก็จะหนาขึ้น
อ่า อือฮะ
นะฮะ อพอเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเกิดผลตามมาหลายระบบเช่นที่ตาถ้ามันเกิดขึ้นใช่ไหมฮะหลอดเลือดบริเวณนั้นก็จะเปราะแล้วก็แตกง่าย
ครับ อืมบางคนขึ้นตาอ่า
มันก็มีอะไรรั่วไหลออกมามันก็บดบังการมองเห็นใช่ไหมฮะ
อืม อืม
หรือไม่งั้นก็คือ อจากการที่มันรั่วไหลหรือสร้างสารสร้างหลอดเลือดใหม่ขึ้นมาคือหลอดเลือดเนี่ยพอมันแตกปุ๊บเนี่ยร่างกายก็จะมีวิธีการซ่อมแซม
อืม
มันก็จะสร้างหลอดเลือดเล็กๆขึ้นมาใหม่
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งอันนี้มันก็จะไปบดบังจอรับภาพของตา
อ๋อถ้ามันขึ้นที่ตา
ก็ทำให้ ค่ะ
อืม
ที่อื่นก็อาจจะมีที่หัวใจที่สมองที่มือเท้าอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือด
มือเท้า อ่า อ่าฮะ
ถ้าเป็นทางปลายมือปลายเท้ามันก็จะเกี่ยวข้องกับหลอดเลือดเล็กๆที่ไปเลี้ยงปลายประสาท
อืม
มันก็จะทำให้ปลายประสาทไม่ได้รับสารอาหารไม่ได้รับออกซิเจนตามปกติอันนี้ก็จะทำให้การทำงานของปลายประสาทลดลงก็เกิดอาการมือชา
อืม ครับ
เท้าชา
อืม
ซึ่งผลที่ตามมาก็คืออาจจะเกิดบาดแผลโดยไม่รู้ตัวเพราะเราไม่รู้สึกเจ็บใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ
ซึ่งอันนี้ต่อไปก็อาจจะติดเชื้อ พอติดเชื้อเกิดการเน่าขึ้นมามันจะเน่าได้ง่ายมากเพราะว่าน้ำตาลในเลือดสูงเป็นอาหารที่ดีสำหรับเชื้อแบคทีเรีย
อืม นั่นสิฮะ หลายคนบอกว่าพอเป็นเบาหวานเมื่อเมื่อมีแผลแผลจะหายช้า
ค่ะ หายช้าแล้วก็เน่าเร็วเพราะว่า มันมันมีน้ำตาลสูงอ่ะมันเป็นอาหารของเชื้อ
อืม อ๋อเชื้อโรคก็ยังอยู่
นะ ค่ะ ซึ่งอันนี้ต่อไปก็จะนำไปสู่การต้องตัดอวัยวะส่วนนั้นออกไป
อืมซึ่งปัจจุบันนี้การตัดก็ยังไม่ได้ช่วย
นะ
ให้ให้หายหรือ
ให้
ค่ะมันมันก็เขาก็จะรักษาก่อนนะฮะ
ว่าช่วย
อืม
ใช้ยาฆ่าเชื้อรักษาอะไรก่อนแต่ถ้ามันไม่ไหว
พอตรงไหนตัดมันก็เป็นแผลอีก
ถ้ามันไม่ไหวมันก็ต้องตัดนะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าปล่อยให้เน่ามันก็จะลามเรื่อยๆไงฮะ
อืมอืมอืม
นะ
คือมันก็จะกินเนื้อเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่กินเนื้อเข้าไปเรื่อยๆ
อ่า
ค่ะอาการตามมาจะมีเยอะค่ะจากการที่หลอดเลือดแข็งตัว
ครับ
ผลที่ตามมาอีกอันหนึ่งก็คือความดันโลหิตก็จะ เกิดขึ้นสูงใช่ไหมฮะ
สูง อ๋อ
พอความดันโลหิตสูงหลอดเลือดแข็งตัวขึ้นมาไขมันก็ไปเกาะได้ง่าย
หัวใจก็มาอีก
อ่าก็เกิดพลักขึ้นมา
อ่า
ที่คุณต้นบอกเป็นตะ
ตะกรัน
ตะตะกันอ่าฮะ
อ่า
เกิดพลักขึ้นมาก็เลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอที่หัวใจที่สมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมหือโอ้โหส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นแพ็กเกจนะ
มาเป็นแพ็กเกจ
ทั้งเบาหวานความดันหัวใจเนี่ย
อ่า ค่ะแล้วพอได้รับยาหลายๆอย่างเข้าไปพร้อมๆกัน
มาพร้อมเลย
ไตอีก
อ่ามันหลอดเลือดที่ไตด้วยที่ไตนี่ก็เหมือนกันนะฮะมันก็จะทำให้หลอดเลือดที่นั่นเนี่ยปล่อยโปรตีนออกไป
เออ อืม
โปรตีนที่เป็นอัลบูมินเพราะฉะนั้นท่อไตก็ต้องทำงานหนัก
ครับ อืม
ดูดสารกลับ
อืม
ตามมาก็คือไตวาย
ไตวายอีก
ค่ะ
เมื่อไหร่ว่าเป็นเบาหวานฮะ
ก็เมื่อตอนสี่แปดละค่ะ ตรวจร่างกาย มีตาเริ่มผ้ามัวก็เลยไปตรวจร่างกาย ก็ตรวจใช่
ขึ้นตาเลย
ก็ตรวจพบน้ำตาลสามร้อยกว่า
อืม ต้องไปพบคุณหมอทุกๆกี่วัน
ก็แต่ก่อนนี้คือทุกเดือนเลย
ทุกเดือนดีขึ้นไหมฮะ
เปลี่ยนแหละก็ทำงานได้ไม่ค่ะ ก็ทำงานได้ทานยาก็อยู่ได้เพราะยานานกว่าจะดีขึ้น จะมีความดันด้วย มีปวดหัวด้วย
ก็คือทานยาทีก็เป็นชุดๆเลย
เยอะมาก
นะฮะเออ
<laughs> จนคนมองว่าโอ้ยทำไมถือยาเยอะจัง หมอบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องทานยาตลอดชีวิต
ทานยาตลอดชีวิต
เราก็ต้องรักตัวเราเองจากการที่ทานอาหาร เราก็ต้องควบคุม ถ้าเราอยากดีขึ้น
ก็เลยเป็นอย่างนี้มาปีห้าสามมา
ค่ะ
เสร็จแล้วทานยาควบคู่กับบิมไปด้วยหรือเปล่า
ใช่ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมตามที่หมอสั่ง
แต่มีบิมเพิ่มขึ้นมา
ใช่ค่ะ
มารู้สึกว่าชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ครั้งแรกเลยที่เริ่มรับประทานบิมน้ำตาลร้อยแปดสิบเจ็ด
สามร้อยกว่าลงมาเหลือร้อยแปด
ไม่ใช่สามร้อยกว่าก็คือตั้งแต่ปีสี่แปด
อ๋อปีสี่แปดสามร้อยกว่าแต่เริ่มทานครั้งแรกตอนที่น้ำตาลร้อยแปดสิบ
ที่เรารู้ทีแรกใช่ ประมาณวันที่สิบแปดตุลา
ครับ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็สองเดือนพอหมอนัดไปน้ำตาลก็เหลือร้อยหนึ่ง
แสดงว่าธันวาเหลือหนึ่งร้อยหนึ่ง
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วพออีกสองเดือนหมอนัดมาก็แปดสิบเจ็ด
กุมภาเหลือแปดสิบเจ็ด
ค่ะ
ดีใจไหมครับ
ก็ดีใจสิคะ จะได้ไม่ต้องทานยาเป็นกระสอบ ใช่ไหม
แต่ระหว่างนั้นก็ยังทานยา
ใช่ ยาที่เขาให้มาก็ทานแต่หมอก็จะลดลงเรื่อยๆจากน้ำ
อ่าคุณหมอลดปริมาณลง
ใช่ จากเช้ากลางวันเย็นก็เหลือเช้าเย็น พอครั้งสุดท้ายที่แปดสิบเจ็ดก็เหลือครึ่งเม็ด
อืม
ก่อนนอนอย่างเดียว
อืม
ใช่ แล้วก็พออาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าควบคุมอาหารและน้ำตาลจะอยู่ได้ระดับนี้
ครับ
ก็จะขอทดลองหยุดยาเมื่อวันที่สามสิบมีนา แล้วพอไปเจาะเลือดครั้งสุดท้ายวันที่แปดมิถุนาน้ำตาลเหลือแปดสิบเอ็ดก็คือสรุปและปิดบัญชี ไม่ต้องทานยาเบาหวานต่อ
ความดันก็ลดลงด้วย
ทุกวันนี้ก็ปกติค่ะร้อยยี่สิบแปดสิบ
ร้อยยี่สิบแปดสิบก็ยังบิมอยู่
ค่ะ ใช่ ทุกวันนี้ถึงหมอจะงดยาเบาหวานพี่ก็ยังบิมอยู่เหมือนเดิม
ช่วง
ถ้าต้องการทราบอะค่ะว่าเป็นเบาหวานหรือไม่นะคะ หรือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานหรือไม่อะค่ะ จะต้องเอ่อดูจากการตรวจอะไรบ้างคะ
ค่ะ อันนี้ก็คือ เราไปพบแพทย์ก็ได้แต่ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ส่วนใหญ่
ค่ะ
ครับ
แพทย์เขาก็จะให้เราวัดที่เราเรียกว่า fasting blood sugar นั่นก็คืออดอาหารประมาณ
อืม
สิบสอง ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็ไปวัดดู ซึ่งระดับมันก็ไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ
งดน้ำงดอาหารก่อนไปตรวจอ่า
ค่ะ น้ำอาจจะไปงดเอาเที่ยงคืนก็ได้นะ แต่อาหารนี่ควรจะงดตั้งแต่สองทุ่มไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วตอนเช้าก็ไปเจาะเลือดตรวจนะฮะ
ไม่เกินร้อยสามสิบ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าปกติ
ค่ะ
ถ้าต่ำเป็นอะไรไหมฮะ
ซึ่งซึ่ง ถ้าต่ำมากๆก็ช็อกค่ะ
อ๋อ
แล้วไม่ควรต่ำกว่าเท่าไหร่คะหรือว่าปกติ
ไม่มี โดยปกติมันก็ควรจะอยู่ประมาณ ร้อยถึงร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าใครลงมาเก้าสิบอะไรมันก็ยังโอเคอยู่แต่
อืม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  อืม
ค่ะ
มันก็ไม่ควรต่ำมากๆ ถ้าต่ำมากๆเออไม่ดี
คือต่ำยังไงก็ดีกว่าสูง ไม่ดีอีกเหมือนกัน
ช็อกค่ะ
อ๋อโอ้ไม่ดีสักอย่างเลย
ค่ะ ร่างกายก็จะขาดพลังงานนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ การตรวจเนี่ย บางทีเราตรวจเองอะนะฮะ
ครับ
แล้วเราไม่ได้ อดอาหารแบบที่หมอว่า
อืม
เรากินอุตลุดแล้วก็ตื่นเช้ามาวัดเจาะเลือดเองเพราะเดี๋ยวนี้มันวัดง่ายมันแค่เจาะเลือดที่ปลายนิ้วแล้วก็เสียบเข้าไปในเครื่องมันก็จะบอก
อ่ามีเครื่องวัด อืม
อืม
แล้วได้ค่าน้ำตาลออกมาสูงก็ตกใจว่าตัวเองเป็นเบาหวานอย่างนี้ก็
ครับ
อืม
มีนะฮะจริงๆ
ค่ะ
อืม
ควรจะไปพบแพทย์เมื่อมีอาการคือถ้าเราไม่มีอาการและไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงมันก็ โดยปกติเราจะตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วซึ่งอันนี้เขาก็จะวัดน้ำตาลให้
อืม
อืม
ด้วยนะ
อืม
แล้วเขาก็จะเอ่อเวลาหมออ่านผลหมอก็จะบอกนะฮะ
ครับ
กลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มที่น้ำหนักตัวเยอะ
อ้วนนะฮะ
อืมคนอ้วน <laughs> คนอ้วนค่ะ
อ้วน ค่ะ นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็ก็แสดงว่ากินคาร์โบไฮเดรตเยอะ
อ๋อ
หรืออาจจะกินไขมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
กลุ่มเสี่ยงนี่ก็ควรจะไปเช็คสุขภาพเป็นประจำนะฮะ
คนผอมเป็นเบาหวานได้ไหมครับอาจารย์
เป็นได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นเบาหวานแล้วมันจะผอมลง
อ๋อ
อ้าวนี่ก็ดีสิฮะ
<laughs> แต่ว่าตอนนั้นคือหมายถึงว่าเป็นสูงแล้วน้ำตาลสูงแล้วถึงผอมใช่ไหมคะ
เพราะ อ่าคือคือผอมเพราะว่าร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้ไงฮะ
อือฮะ
ก็จะผอมลง
อ๋อ
โอ้ยอย่างนี้เป็นเบาหวานกันดีกว่านะไม่ต้องไปเสียตังค์ลดความอ้วนนะ
อืม <laughs> ไม่ดีนะคะพี่ต้น
ลดความอ้วน
เออแต่มันไม่คุ้มนะฮะ
<laughs> ใช่
ไม่คุ้มค่ะ
ไม่
ค่ะ
ไม่คุ้ม
คุ้มเพราะว่าเห็นบอกว่าผลที่ตามมาก็คือเราอาจจะต้องสูญเสียอวัยวะ
ใช่ แล้วก็จะมีโรคหลายๆอย่างตามมาเป็นแพ็กเกจอย่างที่บอกเมื่อกี้
ที่ อืม
อืมค่ะ
อืมเช่นถ้าขึ้นที่ตาก็จะมีอาการอย่างหนึ่ง
นะ อ่า ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะมันมันจะไปหมดอะค่ะ
อ่า อืมอืม
ที่ตาที่หัวใจที่สมองที่ระบบประสาทอะไรเงี้ยที่ไตค่ะ
อืม ครับ คือพอเวลามันไปทำลายบริเวณนั้นแล้วจะเรียกกลับมาได้ไหมอย่างตาอย่างเงี้ยอาจารย์เมื่อขึ้นตาแล้วแบบ
ถ้าอาการไม่เยอะ
ครับ
ยังไม่ถึงขั้นมองไม่เห็นอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
บางทีมันก็ค่อยๆกลับคืนมา
อืม
นะมันก็จะค่อยๆดีขึ้น
แต่นั้นก็ไม่รู้ตอบไม่ได้
นะ ตอบไม่ได้ต้องแพทย์ตรวจดู
เออ
นะ
แล้ว
เออฮะ
ปกติอะค่ะถ้าเราใช้ชีวิตปกติเลยเราจะมีอาการอะไรที่แสดงออกมาไหมคะว่าเราเป็นเบาหวานเนี่ย
คือถ้าเรามีอาการอย่างเช่นปัสสาวะบ่อย
อืม
โดยเฉพาะปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยครั้งมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีอาการหิวน้ำกระหายน้ำอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม อืม
มีอาการเหนื่อยง่าย
อืม
แล้วก็มีอาการอยู่ๆก็น้ำหนักตัวลดโดยไม่ทราบ
หัวภาพ
อืมค่ะ
สาเหตุอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยควรจะต้องไปเช็คละ
อืมอืม ที่อาจารย์บอกว่าปัสสาวะกลางคืนบ่อย
อ่า
บ่อยในที่นี้หมายถึงกี่ครั้ง
โดยปกติ ถ้าเป็นคนแก่เนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
ก็จะลุกปัสสาวะกลางคืนประมาณครั้งหรือสองครั้งโดยปกติถ้าหนุ่มๆอย่างนี้นอนกลางคืนเข้าห้องน้ำ
อืมอืม
ไม่
ก่อนแล้วมันก็ไปเช้าเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะเช้าเลยใช่
อืมอืม
แต่ทีนี้ถ้าลุกขึ้นวันละสามสี่หนนี่ก็น่าจะไปเช็คได้แล้ว
อ๋อเป็นข้อสันนิษฐานเลยอย่างบางคนเขาเคยสังเกตที่โถปัสสาวะมีมด
ฮะ มดตอม
มีมดไหม
ตอมเงี้ย
บางบ้านเขาฉีดยาฆ่ามดอ่ะ
ค่ะ
อ๋อมันก็ไม่มี
ก็ตรวจไม่ได้ดูไม่ได้
มันก็ไม่มีมดอ่ะ
อ่าก็หลอกตัวเองไปเรื่อย
ค่ะ
อ่า
อ่า ฮะ
ก็ก็ต้องสังเกตอย่างนี้ค่ะเพราะว่าคนเป็นเบาหวานนี่จะจะเหนื่อยง่ายเพราะว่า
อืม
ไม่มีน้ำตาลไปสร้างพลังงานหรือมีน้อยลง
มีมีกลุ่มเสี่ยงที่ไม่ได้เป็นคนรับประทานหวานไม่ได้รับประทานคาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งสูง
ค่ะ
แล้วเป็นมีไหมฮะอาจารย์
ก็อาจจะมีถ้าเกิด พยาธิสภาพกับตับอ่อนที่ทำหน้าที่สร้างอินซูลิน
อืมอืม
หรือระบบภูมิคุ้มกันเกิดเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไปทำลายตับอ่อนหรือว่าไปทำให้ ตัวรับอินซูลินนั้นเกิดดื้อขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
อืม อืมอืมซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าคนอ้วนจะเป็นเบาหวานเสมอไป
จะเป็น
อ่าฮะ
คนกินหวานจะเป็นเบาหวานเสมอ
ค่ะ
ฮะ
ไปนะฮะ
ฮะ คือคนอ้วนเนี่ยบางคนเขา อ้วนเนื่องจากโครงร่างของเขาก็มีนะฮะ
อ่า
แต่ถ้าเขาออกกำลังกายเป็นประจำทานอาหารแบบ
กรรมพันธุ์ ครับ
ที่เสริมสุขภาพไม่ทาน
อืม
จังฟู้ดหรือไม่ทานอาหารขยะอะไรพวกนี้
อืมอืม
บางคนก็ไม่ได้เป็น
ก็ไม่เป็นอืมค่ะ
อืมแล้วโรคนี้เป็นกับคนเอเชียโดยเฉพาะคนไทยสูงด้วยนะฮะ
เป็นคนเอเชียเยอะมากคือเขาบอกว่าสี่ในห้าน่ะเป็นกับคนเอเชีย
อ่า สักสามในสี่นี่ก็เป็นคนไทย
อืม
ค่ะ
<laughs>
น้ำหนักผมเนี่ยอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าได้
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามก็อยู่ในช่วงนี้ฮะ
อืม ครับ
ผมไปทำงานได้อยู่ประมาณสักสามเดือนน้ำหนักผมลดลงมาเหลือห้าสิบเก้าพอน้ำหนักมันลด ตาก็เริ่มพร่า
อืม
เหมือนกับผมเนี่ยมองอยู่ในหมอกเลย
อืม
หมอกที่หมอกทึบๆอ่ะ ช่วงที่ผมมีอาการช็อกเนี่ย มันแบบว่ามองไปเนี่ยมันพร่าไปหมดเลยแล้วผมรู้สึกเพลียแล้วแบบว่ากลางวันเนี่ยหลับตลอด
อืม
ไม่หลับก็ไม่ได้นั่งสับประงกนั่งสับประงกตลอดพอเล่าอาการให้นายแพทย์ฟัง
ครับ
นายแพทย์เขาบอกว่า สงสัยจะเป็นเบาหวานพอเช็คเลือดออกมาเนี่ย ก่อนทานอาหารนะฮะแล้วก็หลังทานอาหารเนี่ย
ครับ
ค่ามันอยู่ที่ประมาณห้าร้อย
ถ้ากี่แคปซูลครั้งแรกเลยครับ
ก็ครั้งแรกนี่ กลางคืนเนี่ยก่อนนอนในสองแคปซูลเช้านี่สองแคปซูลหลังจากนั้นเนี่ย
สองแคปซูล ไหนบ้างครับ
ประมาณสัก ช่วงช่วงเดือนแรกนะ
ครับ
เริ่มลดละ
อะไร
ลดมาเหลือร้อยเจ็ดสิบกว่า
อ๋อน้ำตาลครับ
เมื่อเช้านี้ผมเพิ่งไปหาหมอมานะฮะผมหมอเขานัดเจาะเลือดตรวจเลือดผมอยู่ที่ร้อยสี่
ครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่ไม่ใช่ร้อยสี่สิบนะครับ
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
โอ้โห
แล้วอยู่ระดับนี้
อืม
ทั้งหมดหกเดือนเจ็ดเดือนมาแล้ว
อืม
บางเดือนนี้ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำไป
อืม
บางเดือนไม่ถึงร้อย
ครับ
เดี๋ยวนี้นะฮะ ผมเหมือนว่าผมอายุสี่สิบอะ
นี่
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้
มันจะอ่อนเพลียไม่มีแรง
อ่อนเพลียไม่มีแรงและอะไรมันก็ไม่มีแรงไปหมด
เออกว่าคนเริ่มสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะฮะแล้วเออแล้วที่บอกว่าตาพร่ามัวเดี๋ยวนี้เป็นไหมฮะ
ไม่เป็นละฮะใส
ใสชัดเลย
ครับมองอะไรก็ชัดนะฮะ
คุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรก็ตามอาการใดก็ตามนะครับที่ท่านคิดว่า Operation บิม สามารถที่จะช่วยท่านได้นะครับลองส่งคำถามมาได้นะครับ